สวัสดีครับนะครับช่างเดชจากช่องช่างเดชพาชมนะครับ คลิปนี้นะครับ ช่างเดชก็กลับมา แนะนำในเรื่องงานซ่อมนะครับกับท่านผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับที่ช่างเดชได้นะครับแนะนำวิธีการ วายสายหรือการต่อสายนะครับวงจรนะครับช่วยสตาร์ทมอเตอร์นะครับหรือมอเตอร์ submerse นะครับ ก็หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านนะครับคงจะได้ประโยชน์นะครับกับคลิปที่ผ่านมานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับช่างเดชก็นะครับต่อเนื่องเลยนะครับจะได้ไม่ไม่ข้ามขั้นตอนนะครับคลิปนี้ช่างเดชจะมามาแนะนำวิธีการนะครับตรวจเช็คอุปกรณ์นะครับในตู้นะครับในตู้ควบคุมเพราะบางครั้งนะครับการทำงาน ในระยะเวลานานๆนะครับกับการทำงานที่มีกระแสไฟนะครับบางครั้งอาจจะตกนะครับบางครั้งอาจจะดับนะครับบางครั้งกระแสไฟอาจจะมามาไม่เพียงพอนะครับอาจจะทำให้อุปกรณ์บางตัวนะครับมีปัญหาหรือ หรือเสียได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะต้องวัดและตรวจสอบ เป็นนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับช่างเดชก็จะมาแนะนำนะครับแนะนำ ในเชิงนะครับในเชิง ข้อมูลเชิงลึกนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วท่าน ใดที่นะครับอยากจะ ตรวจสอบอุปกรณ์พวกนี้นะครับก็อาจจะต้องมีอุปกรณ์ ที่เรียกว่ามิเตอร์นะครับมิเตอร์นะครับก็คือแบบนี้นะครับเพื่อที่จะสามารถตรวจตรวจสอบได้ว่านะครับอุปกรณ์ชิ้นส่วนของเรานั้นออยู่ในสภาพปกติหรือว่าเสียนะครับตัวนี้ก็ไม่กี่บาทนะครับตัวนี้ก็ไม่กี่บาทหาซื้อตาม ร้านนะครับร้านที่เขาขายนะครับอุปกรณ์นะครับเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับได้นะครับเดี๋ยวนี้มีหลากหลายนะครับมีหลากหลายยี่ห้อราคาก็ไม่แพงนะครับโอเคเรามาต่อกันเลยนะครับ อันดับแรกที่ช่างเดชจะแนะนำนะครับอีตัวนี้นะครับก็คือตัว overload นะครับตัว overload หน้าที่ของ overload เนี่ยนะครับมันก็คือเท่ากับเป็นลักษณะคล้ายๆคล้ายๆจะบอกว่าเป็นฟิวก็ได้นะครับจะบอกว่าเป็นฟิวก็ได้คือเป็นตัวตัดการทำงานนั่นเองหน้าที่หลักนะครับไอ้ตัวนี้เป็นตัวตัดการทำงานนะครับมันจะมีทั้งแบบไม่มีตุ่มสีแดงแล้วก็มีตุ่มสีแดงนะครับในกรณีที่มีตุ่มสีแดงเนี่ยมันจะเป็น overload ที่มีชนิดพิเศษนะครับสามารถที่จะ reset ตัวเองได้นะครับ reset ตัวเองได้ก็คือ overload ตัวนี้นะครับจะใช้กับวงจรขับมอเตอร์กระแสสูงนะครับ ที่ใช้กำลังไฟเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเวลามันตัดแล้วนะครับมันจะไม่ต่อการทำงานนะครับมันจะต้องให้ คนนะครับไป ตรวจเช็ควงจรแล้วก็มาสตาร์ทกดตัวสีแดงนี้นะครับวงจรถึงจะกลับมาหน้า contact ของ ตัว overload ถึงจะได้ ต่อเชื่อมต่อกันนะครับเชื่อมต่อกันลักษณะการ ลักษณะนะครับบุคลิกนะครับกายภาพของ overload นะครับโดยปกติมันจะต้องเชื่อมต่อกันตลอดเวลานะครับทีนี้เชื่อมต่อแบบไหนเดี๋ยวช่างเดชจะวัดให้ดูนะครับลักษณะแบบนี้นะครับเวลาเราวัดนะครับเราก็ใช้มิเตอร์นะครับตั้งย่านไปที่นะครับ buzzer ก็ได้นะที่เป็นดังปิ๊ดๆนะครับเชื่อมต่อ นะครับวัดขั้วใดขั้วหนึ่งก็ได้นะครับวัดกันไปเลยเทียบเทียบขั้วกันไปเลยนะครับ นะครับทุกขั้วต้องมีเสียง นะครับทุกขั้วต้องมีเสียง นะครับต้องมีเสียงนี่นะครับนี่คือเอกลักษณ์ของ overload นะครับจะต้องมีเสียงถ้าไม่มีเสียงนั่นหมายถึงว่า overload เสีย overload ขาด อ่ายังไงก็ตามก็คือจะต้องมีเสียงเท่านั้นถ้าไม่มีเสียงนั่นคือเสีย ไม่สามารถใช้งานได้นะครับจบไปหนึ่งอุปกรณ์นะครับอ่าต่อมาอุปกรณ์ที่สองอุปกรณ์ที่สอง ก็คืออ่าเอาเป็น cap run ก่อนแล้วกันนะครับ cap run ก่อนแล้วกัน cap run นะครับ cap run เนี่ย อ่ามันก็จะมีสีสีแตกต่างกันไปนะครับระหว่าง cap สองตัวนี้นะครับ โดยตำแหน่งนะครับ mark สีคือโค้ดสีก็คือทางผู้ผลิตหรือทางวิศวกรเขาก็จะทำให้มันแตกต่างกันไปเลยก็คือ cap run ก็จะเป็นสีออกเงินเป็นสีอลูมิเนียมส่วน cap start ก็จะเป็นสีดำไปเลยนะครับมันจะแตกต่างกันหลายจุดหนึ่งด้วยบุคลิกภาพด้านนอกนะครับไม่เหมือนกันแล้วนะครับสองนะครับรายละเอียดความจุนะครับความจุในรายละเอียด ของมันนะครับก็จะไม่เหมือนกันนะครับ สำหรับตัว cap run ตัวนี้นะครับก็คือค่าความจุของเขาจะอยู่ที่สิบไมโครฟารัดนะครับบวกลบนะครับจะต่ำกว่านี้ก็ได้จะเกินกว่านี้ก็ได้ซึ่งจะไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจะ สิบจุดห้า ก็ได้หรือว่า เก้าจุดห้า ก็ได้อันนี้ก็ได้เหมือนกันแต่ลักษณะ การวัดนะครับการวัด capa นะครับ การวัด capa มันสามารถวัดได้สองอย่างคือถ้าเกิดเราใช้มิเตอร์ ลักษณะมิเตอร์เข็มนะครับมิเตอร์เข็มหรือมิเตอร์อนาล็อกนะครับวัดนะครับเราก็จะวัดได้แค่ว่ามันทำงานโดยลักษณะ เก็บประจุกับคายประจุเท่านั้นนะครับลักษณะเก็บประจุกับคายประจุมี ช่างเดชจะทำให้ดูจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวตั้งเดี๋ยวจะตั้งย่านนะครับ สีละโอห์มนิดนึงแต่จริงไม่สีละโอห์มก็ได้นะครับลักษณะโอเคเดี๋ยวเคลียร์ก่อนนะครับโอเคเคลียร์เป็นศูนย์นะครับให้ดูสังเกตเข็มนะครับเดี๋ยวช่างเดชจะนะครับเก็บประจุ อ่า นะครับมันจะเก็บประจุคายประจุของมันเองนะครับมันจะสวิงของมันเนี่ยแบบนี้นะครับ นี่ถ้าวัดแบบนี้นะครับ ก็เป็นลักษณะอาการของนะครับ cap หรือว่า capacitor ที่ปกตินะครับปกตินะครับเนี่ยปกตินะครับเก็บประจุคายประจุแต่ถ้าตัวไหนนะครับที่อ่าวัดแล้วนะครับไม่ขึ้นนะครับเข็มไม่ขึ้นเลยหรือว่าเข็มขึ้นแต่ค้างนะครับอันนั้นถือว่าเสียนะครับเดี๋ยวช่างเดชจะมีตัวอย่างให้ดูว่าไอตัวที่เสียจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเอาเป็น cap start ละกันเพราะว่าช่างเดชมีตัวเดียวนะครับอ่าเดี๋ยวตัวนี้นะครับน่าจะเสียอ่าเดี๋ยวช่างเดชจะให้ดู อ่าเดี๋ยวนะ เสียไหม นะครับ นะครับ นะครับสังเกตว่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวช่างเดชจะให้ดูชัดๆเดี๋ยวช่างเดชจะให้ดูชัดๆนะครับเดี๋ยวนะ โอเคเดี๋ยวช่างเดชจะให้ดูชัดๆ เห็นไหมครับ ท่านผู้ชมเข็มจะลงช้านะครับเข็มจะลงช้ามากแทบจะไม่ลงนะครับแทบจะไม่ลงเลย นะครับนี่เป็นบ่งชี้ของอาการของนะครับ cap เสีย นะครับ cap เสียนั่นเองเพราะจริงๆอ่ะการคายประจุของ cap เนี่ยมันจะต้องคายประจุที่ค่อนข้างจะเร็วมากนะครับค่อนข้างที่จะเร็วมากอันนี้ก็ถือว่าเสียถ้าเกิดลงช้าหรือไม่ลงก็ถือว่าเสียนะครับในกรณีนี้อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูของปกติก็จะเคลียร์ก่อนนะครับโอเค จะเป็นในลักษณะแบบนี้ อ่าเห็นไหม มันจะขึ้นแล้วฟุบแล้วก็ลงเลยนะครับขึ้นแล้วก็ฟุบแล้วก็ลงเลยขึ้นแล้วก็ฟุบแล้วก็ลงเลยแบบนี้นะครับนี่คือของดีนะครับส่วนค่าความจุนั้นนะครับส่วนค่าความจุถ้าเกิดเราอยากรู้มันก็จะต้องมีอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งที่ต้องวัดความจุได้ก็คืออ่ามิเตอร์อ่าที่เป็นนะครับอ่ามิเตอร์ที่จะเป็นดิจิตอลซึ่ง ก็จะมีนะครับมิเตอร์ที่จะเป็นดิจิตอลแล้วก็จะมีย่านวัดความจุเดี๋ยวช่างเดชจะลองวัดให้ดูนะครับอ่าช่างเดชก็จะตั้งย่านไปที่นะครับ อ่าวัดความจุ capa นะครับเดี๋ยวเลือกฟังก์ชันก่อนนะครับ วัดความจุ capa นะครับโอเคตั้งไปที่วัดความจุ capa set zero ก่อนนะครับหลังจากนั้นช่างเดชก็จะนะครับเอา สายมิเตอร์นะครับ ไปแตะทั้งสองขั้วนะครับ และรอให้วิเคราะห์นะครับรอให้เขาวิเคราะห์ก่อน ดูซิเขาวิเคราะห์ได้เท่าไหร่ ยังไม่นิ่งนะครับ ต้องรอนะครับถ้าเกิดว่าเป็นดิจิตอลดิจิตอลนะครับต้องรออ่าเบื้องต้นอ่าคาดว่าคงนิ่งแล้วนะครับอ่าค่าความจุของนะครับ cap ตัวนี้นะครับตกมาอยู่ที่ ห้าจุดแปดศูนย์ ไมโครนะครับก็จัดว่าตกมาเยอะนะครับอ่าเดี๋ยวเราวัดใหม่ทีนึงนะครับวัดใหม่ทีนึงนะครับเพื่อความชัวร์ โอเค ดูอีกทีนึงนะครับ อ่านะครับถือว่าอ่านี่นะครับคือค่าความจุจริงๆนะครับค่าความจุที่ได้ณตอนนี้ก็คือ ห้าจุดแปดศูนย์ ไมโครซึ่ง อันนี้ก็ถือว่าความจุค่อนข้างจะต่ำแล้วนะครับถ้าเอาไปใช้งานจริงๆก็คุณภาพก็จะไม่สมบูรณ์จะถามว่าใช้งานได้ไหมก็อาจจะใช้งานได้แต่ทีนี้ในส่วนของกำลังของมอเตอร์ก็จะลดลงไปนะครับและอีกไม่นานความจุก็จะค่อยๆลดไปเรื่อยก็จะทำให้มอเตอร์ไม่หมุนนั่นเองนะครับไม่หมุนนั่นเองนี่สำหรับการ ดูค่าของความจุนะครับของ cap หรือว่า capacitor นั่นเองแต่ ถ้าบอกช่างทั่วๆไปนะครับช่างทั่วๆไปที่เขามี มิเตอร์แค่ มิเตอร์เข็ม นะครับเขาก็จะวัดแค่ เก็บประจุคายประจุแค่นั้นเองแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ขึ้นแบบ แบบเข็มค้างหรือว่าเข็มขึ้นแล้วลงช้าเขาก็จะเปลี่ยนเลยนะครับเขาจะเปลี่ยนเลยโอเคผ่านไปอีกหนึ่งตัวนะครับ ทีนี้ตัวต่อไปนะครับตัวต่อไปก็เดี๋ยวอันนี้เก็บนะครับตัวต่อไป ตัวต่อไปก็จะเป็น cap อีกเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือ cap เขาเรียกว่า cap start นะครับ จะตัวใหญ่แล้วก็เป็น เคลือบด้วย body พลาสติกนะครับ cap start จะตัวใหญ่หน่อยแต่นะครับแล้วก็จะมีความจุที่มากกว่า cap ตัวนี้นะครับจะมีความจุที่มากกว่า ก็จะมีความจุตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้า ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบหก ไมโครฟารัดนะครับกับกำลังไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับเป็น cap ที่ใช้กับไฟ เอ ซี ไฟบ้านนะครับซึ่งจะไม่มีขั้วบวกขั้วลบนะครับสามารถรับได้ถึงนะครับหกสิบเฮิร์ตซ์นะครับตั้งแต่ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์ถึง หกสิบ เฮิร์ตซ์ก็สามารถรับได้นะครับนี่ตัวนี้ นี่คือรายละเอียดหรือ nameplate ของนะครับ cap ตัวนี้ส่วนการวัดก็เหมือนกันนะครับเหมือนกับตัวเมื่อกี้นะครับก็คือวัดวัดถ้าเกิดวัดเข็ม นะครับวัดเข็มก็จะ ก็ตั้งย่านเดียวกันก็ได้นะครับตั้งย่านเดียวกันก็ได้นะครับ set zero ก่อนนะครับตั้งย่านเดียวก็ได้นะครับแล้วก็นะครับ เช็ค นะครับ สูงไปนะครับ สวิงสูงไป นี่ความจุมันสูงนะครับโอเค นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับนี่ก็จะประมาณนี้นี่นะครับก็จะกระดิกอย่างนี้นะครับนี่คือปกตินะครับเข็มจะขึ้นไวลงไวอย่างเนี้ยเนี่ยนะครับสังเกตเห็นไหมครับนะครับนี่คืออ่านี่คือ cap ปกติ หรือว่า capacitor ปกติแต่ทีนี้ถ้าเกิดเราอยากรู้ว่าความจุเท่าไหร่นะครับเราก็ตั้งตั้งย่านไปที่นะครับ ฟังก์ชัน วัดความจุ capa เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เดี๋ยวช่างเดชจะให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับให้ดูอีกรอบหนึ่ง โอเคนะครับแล้วก็ นะครับ เอาสายเคลียร์ขอเคลียร์ก่อนนะครับโอเค แล้วก็เอาสายเข้าไปจิ้มทั้งสองขั้วเลยนะครับ แล้วรอให้นะครับให้ไม่ให้มิเตอร์เขาประมวลผลนะครับรอให้มิเตอร์เขาประมวลผล อย่าใหม่นะครับเมื่อกี้ขยับ สามร้อยแปดสิบ จุดสี่นาโนเอ มันเพี้ยนเพี้ยนนะครับมันเพี้ยนเพี้ยน มันเพี้ยนเพี้ยนหรือเปล่าครับท่านผู้ชมเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวขออีกรอบ อ่านะครับเท่ากับ สรุปง่ายๆนะครับอ่า มิเตอร์นะครับเกิดการ error นะครับเพราะว่า มิเตอร์รุ่นนี้นะครับมิเตอร์รุ่นนี้ของ Unity นะครับรุ่นที่ช่างเดชใช้อยู่เนี่ยนะครับมันสามารถรับ capa นะครับสูงสุดได้แค่ ร้อยไมโครฟารัดนะครับร้อยไมโครฟารัดเริ่มตั้งแต่สี่นาโนนะครับถึงร้อยไมโครเพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยมันเกินกว่าร้อยไมโครเพราะฉะนั้น มิเตอร์ตัวนี้ไม่สามารถประมวลประมวลผลได้นะครับถึงประมวลได้มันก็ไม่น่าเชื่อถือมันเกิดอาการ error นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องใช้ เชื่อจากนะครับมิเตอร์เข็มนะครับก็ถือว่า cap ตัวนี้หรือว่า capacitor ตัวนี้นะครับก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับก็ยังใช้งานได้อยู่ก็ยังเก็บประจุคายประจุได้อยู่แต่เราไม่สามารถ รู้ได้ว่ามันยังคงค่าความประจุ อยู่ที่เท่าไหร่นั่นเองเพราะว่า ถ้าเราจะต้องการนะครับวัดค่าจริงๆเราก็ต้องหามิเตอร์ที่มีสเปคสูงกว่านั้นนะครับแต่ว่าช่างเดชของช่างเดชเนี่ยจะมีรับสเปคสูงสุดได้แค่ร้อยไมโครนั่นเองนะครับก็เป็นอันว่าจบไปหนึ่ง หนึ่งชิ้นนะครับหนึ่งอุปกรณ์ ต่อไปเรามาดูอุปกรณ์ตัวสุดท้ายสำหรับในวงจรนะครับก็คือตัวรีเลย์นะครับตัวรีเลย์ ตัวรีเลย์เนี่ยครับมันก็จะมีโค้ดนะครับหน้าที่ของรีเลย์ก็คือหน้าที่ตัดต่อนะครับตัดต่อให้ วงจรไฟฟ้านะครับ จากสตาร์ทนะครับจากสตาร์ทให้ไป run นะครับให้ไป run โดยตัดต่อที่หน้า contact ตำแหน่งที่นะครับหนึ่งกับตำแหน่งที่สองนะครับโดยที่ common จะอยู่ตำแหน่งที่ห้านะครับไม่ทราบว่า ช่างช่างเดชจะให้ให้ดู จะเห็นไหมนะครับรู้สึกว่าน่าน่าจะไม่เห็นนะครับน่าจะไม่เห็นนะครับอ่านี่นะครับ ตำแหน่งที่หนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตำแหน่งที่สองอยู่ตรงนี้อ่าตำแหน่งเนี้ยมันจะเป็นหน้า contact เพราะฉะนั้นปกติเนี่ยมันจะเชื่อมต่อกันนะครับมันก็จะมีสัญญาณเชื่อมต่อดังปิ๊ดๆนะครับเราก็ จะวัดนะครับวัดตรวจเช็ค เนี่ยนะครับมันจะต้องมีเสียงติ๊ดๆอย่างนี้นะครับถ้าปกติ นี่นะครับ อ่า นะครับ อ่ามันจะมีนะครับการเชื่อมต่อนะครับส่วนนะครับอีกฝั่งห้าซึ่งเป็นฝั่ง common นะครับฝั่ง common คือสายที่จะไป common นะครับอ่าสั่งที่จะมาจากอ่าฝั่ง terminal ที่เป็นฝั่งลายสองจะเข้ามาที่หมายเลขห้านะครับแล้วก็จะมาร่วมกับหมายเลขสองนะครับฝั่งเนี้ย หน้าที่ของเขาด้านในมันจะเป็นคอยทองแดงนะครับจะเป็นคอยทองแดงนะครับ อ่าคอยตัวเนี้ยมันจะหน้าที่ของมันก็คือเป็นการสร้างสนามแม่เหล็กเหนี่ยวนำนะครับเพื่อดึงหน้า contact ด้านในนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการวัดตรงนี้เราจะต้องวัดในส่วนของค่าโอห์มนะครับในส่วนของค่าโอห์ม โอห์มปกติของคอยตัวนี้นะครับโอห์มปกติของคอยตัวนี้จะอยู่ที่ ไม่ควรต่ำกว่า สี่จุดห้า เค โอห์มนะครับและไม่ควรสูงเกินกว่า เจ็ด เค โอห์มนะครับให้อยู่ในระหว่างต่ำกว่าเจ็ดและไม่ไม่ ต่ำกว่าเจ็ดลงมานะครับแล้วก็ไม่ควรต่ำกว่าสี่ นะครับก็คือให้อยู่ที่สี่ สี่ สี่กิโลโอห์มขึ้นไปแล้วก็ต่ำกว่าเจ็ดกิโลโอห์มลงมาอยู่ใน range นี้นะครับถือว่าปกติเดี๋ยวช่างเดชจะให้ท่านผู้ชมชมดูว่าไอคอยทองแดงตัวนี้ไอคอยนะครับคอยเนี่ยคอยของรีเลย์ตัวนี้มันจะอยู่มีค่ากี่โอห์มนะครับเดี๋ยวช่างเดชตั้งย่านวัดไปที่ หนึ่ง เค นะครับคูณ หนึ่ง เค นะครับ โอเคแล้วก็ตั้งศูนย์โอห์มให้ตรงนะครับ เราวัดไปนะครับ อ่านะครับก็จะอยู่เกือบเกือบเจ็ดนะครับเกือบเจ็ดก็จะเป็นห้านะครับ ห้าจุดห้า หก หกจุดห้า ก็คือเกือบเจ็ดนะครับนะครับเกือบเจ็ด นี่นะครับอ่าเกือบเจ็ดนะครับเกือบเจ็ด ก็ถือว่านะครับคอยตัวนี้ยังทำงานได้ปกติยังทำงานได้ปกติ อ่าลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นอย่างนี้เราก็สามารถวัดได้ทั้งทั้งสองสายนะครับทั้งสองสายถึงแม้ว่าเราขยับเปลี่ยนสายนะครับเพราะว่าด้านในมันจะเป็นขดทองแดงพันกันนะครับเป็นสนามสร้างสนามแม่เหล็กนั่นเองเดี๋ยวเราเดี๋ยวถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากรู้เดี๋ยวช่างเดชจะแกะให้ดูนะครับด้านในนะครับว่าหน้าที่เขาจะเป็นแบบไหน นะครับเราจะได้รู้อ่านะครับนี่คือนะครับนี่คือตัวนี่คือตัวเจ้าคอยทองแดงนะครับคอยที่สร้างสนามแม่เหล็กก็คือตำแหน่งขา ขาห้านะครับตำแหน่งขาห้ากับขาสองเนี่ยนะครับอันนี้ขาห้านะครับอันนี้ขาห้านะครับอันนี้ขาสองนะครับพอไฟเข้ามาตรงนี้ปุ๊บนะครับตรงนี้ไฟมันก็จะไปหมุนนะครับวนบริเวณขดลวดในในม้วนตัวนี้นะครับเกิดเกิดเกิดสนามแม่เหล็กพอเกิดสนามแม่เหล็กปุ๊บนะครับมันก็จะดึงดูดดูดหน้า contact ตรงนี้ออกนะครับดูดหน้า contact ตรงนี้ให้มาติดแล้วนะครับท่านผู้ชมเห็นตัวนี้ไหม ตัวสะพานตัวนี้เห็นไหมตัวสะพานตัวนี้เนี่ยเนี่ยที่ช่างเดชขยับเนี่ยเนี่ยมันจะมี เนี่ยเนี่ยเนี่ยช่างเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมครับเนี่ยนะเดชจะให้ชม เห็นไหมเอ่ยเนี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 ่ยจะเนี่ยเนี่ยไอตัวแผ่น ทองเหลืองเนี่ยนะที่มันติดติดกันเนี่ยตำแหน่งปกติปิดมันจะติดกันอย่างนี้เวลาเราวัดหน้า contact มันจะติดนะครับแต่พอเวลาวงจรทำงานปุ๊บตรงนี้มันจะตัดไฟจะไม่ไม่วิ่งผ่านมาจากตำแหน่งที่หนึ่งมาตำแหน่งที่สองนั่นเองนะครับแล้วมันก็ส่งไปในส่วนของ run นะครับส่วนไฟ run มันก็จะวิ่งผ่านในส่วนของขดลวดแล้วก็เข้าไปใน terminal ฝั่ง run นั่นเองนะครับนี่คือหน้า contact ของรีเลย์และปัญหาของตรงนี้นะครับจะมีบ่อยถ้า ไปใช้งานกับในส่วนของพื้นที่ตรงไหนที่ มีไฟตกบ่อยๆนะครับก็จะทำให้ วงจรตัวนี้นะครับระหว่างที่ไฟตกมันก็จะดีด นะครับไฟมามันก็จะเป็นแล้วลักษณะการทำงานของมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เนี่ยเกิดอาการสั่นอย่างนี้นะครับทำงานไม่ต่อเนื่องพอทำงานไม่ต่อเนื่องเกิดกระแสสูงนะครับความร้อนสูงความร้อนสูง overload ก็ ตัด นะครับ overload ก็ตัดการทำงานแต่ถ้าเกิดเป็นนะครับ มอเตอร์กำลังตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า แรงขึ้นไปพอมันตัดปุ๊บนะครับพอมันเย็นตัวมันก็ไม่สามารถกลับคืนทำงานได้ปกติตามเดิมเหมือนมัน ตามกลับคืนมาทำงานปกติเหมือนเดิมนะครับก็ต้องให้ เจ้าของนะครับเจ้าของมอเตอร์ไปกด reset ตรงนี้ใหม่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นมอเตอร์ขนาดต่ำกว่าหนึ่งแรงนะครับพอ overload มันเริ่มเย็นนะครับแผ่นตัวรับความร้อนหรือว่าแผ่น bimetal ที่อยู่ด้านในมันก็เริ่มคลายการโก่งตัวนะครับมันก็จะดีดกลับคืนไปตำแหน่งเดิมก็คือเป็นตำแหน่งเชื่อมเชื่อมต่อเหมือนเดิมนั่นเองนะครับ โอเคนี่คืออุปกรณ์ที่อยู่ด้านในของนะครับ ชุดช่วยสตาร์ทมอเตอร์แล้วก็มอเตอร์ซัมเมอร์นั่นเองก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับ อุปกรณ์หลักๆของ ของการ ประกอบชุด ช่วยสตาร์ทของมอเตอร์นะครับถ้าเราเข้าใจแล้วเราเข้าใจหลักการวัดแล้วนะครับเราก็จะสามารถตรวจเช็คได้ว่า สาเหตุที่มอเตอร์ของเราไม่ทำงาน เกิดมาจากอะไรบางครั้งก็อาจจะเป็น overload เสียนะครับบางครั้งก็อาจจะเป็นจาก capa หรือว่า cap นะครับลดค่านะครับลดค่าความจุหรือว่าช็อตหรือว่าเสียนะครับหรือว่าไหม้หรือว่าระเบิดอันนี้ก็แล้วแต่อาการที่จะเป็นนะครับ ตัวนี้นะครับผ่านไป แล้วมันก็จะมีอีกรูปแบบหนึ่งนะครับสำหรับ capa นะครับ capa ที่จะใช้กับ มอเตอร์ขนาดต่ำกว่า สิบอ่าต่ำกว่า หนึ่งแรงลงมานะครับซึ่งจะมีนะครับมี overload นะครับอยู่ด้านในนะครับ overload อยู่ด้านในนะครับ เชื่อมกับ overload ไว้เลยนะครับ overload ชนิดนี้ก็จะเป็น overload นะครับปกติที่ไม่มีปุ่ม reset นะครับเมื่อ อุณหภูมิกลับมาปกติ overload ก็จะเชื่อมต่อการทำงานเหมือนเดิมนะครับอีกขาฝั่งหนึ่งของ overload นะครับก็จะเชื่อมอยู่ในนะครับ capa นี้เลยนะครับส่วนขาที่ออกมานะครับก็จะไป สายดำนี่ก็จะไปที่นะ run นะครับสายน้ำเงินนี่ก็จะไปมาจากสายลายนะครับสายลายนะครับส่วนสีส้มนี่นะครับก็จะไปตัว รีเลย์นะครับรีเลย์ฝั่งหน้า contact หมายเลขหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอีกหนึ่งชนิดนะครับชนิด อันนี้ก็ให้ท่านผู้ชมที่ไม่เคยเห็นไม่เคยทราบได้ดูเป็นตัวอย่างนะครับจะได้ผ่านสายตานะครับ